เจ้าค่ะ
<laughs> ลานวัดโบสถ์
ใช่ใหญ่โตโมโหลาน
เดี๋ยวช่วงเช้าพิธีสงฆ์เนี่ยเราจัดที่ลานวัดโบสถ์เลยนะ
เออไม่ใช่
อ้าว
เราอันนี้เราเอาจากต่างพิธีเนี่ยยื่นเข้าไปแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้จริงเหรอ
และให้คนเดินข้ามไปจากแม่น้ำเจ้าพระยาลดน้ำสัง
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากดีมาก
เจ้าค่ะ
พูดแล้วทำไม่ได้นะ
พูดแต่อาจจะต้องทำได้ดิ
แล้วที่สั่งตัดชุดไปเนี่ย56ชุดเนี่ยเป็นไงบ้าง
56ชุดนี่เหลือแต่ติดกระดุมอย่างเดียว
อืม เหลือติดกระดุมชุดเดียว
ถึงแล้วอย่าให้เขาจับได้นะ
56 ชุด
<laughs> จะทันไหมเนี่ย
องค์หญิงอะอย่าให้เขาจับได้หม่อมฉันก็กลัวเหมือนกันนะ
มันเป็นแม็กเย็บใช้แม็กเย็บเอา
อืม
แม็กติด ติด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 กัน
ดีดีดี
ไปเนี่ย
ชุดราณีด้วยหรือเปล่า
เข้ามาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงใครอ่ะ
เดี๋ยวต้อง <coughs> ตัดให้หล่อๆเลยนะรู้ป่ะแต่งงานกับราณีไม่หล่อไม่ได้นะ
ชุดลานียาวชุดลานีเนี่ยหางยาวไปถึงนู่นเลยไอ้
ถึงไหน
จากปทุมธานีเนี่ยไปถึงนี่วัดหน้าพระเมรุ
โอ้โห
ยาว
แล้วคนจะไม่เหยียบเหรอ
ไม่เหยียบ ไอ้นี่เราใช้รถเนี่ยอยู่คอยส่งสบายข้างหลังให้
ให้อันนี้ไปดูเรื่องอะไรมา
ไป ขอเดชะทรงได้โปรดถวายบังคมด้วยเพคะพระองค์ท่าน
เอามาให้ดูมั้งดิเอาเจริญสุขเถอะ พ่อหนุ่มทั้งสองคน
เพคะ
มีชื่อว่าอะไรกันบ้างมาเข้าเฝ้าเราอัศนัย
ก้าวกระหม่อมฉันในนามว่าธนูพะยะค่ะ
ธนู
หม่อมฉันมีชื่อว่าสนิมพะยะค่ะ
ธนูกับสนิม
ชื่อนี้เคยได้ยินบ้างไหม
ไม่เคยเห็นเลยพระเจ้าค่ะ
หรือว่าจะเป็นแขกบ้านแขกเมือง
อือฮึ
เพราะว่าใกล้จะถึงวันแต่งงานของเราแล้ว
เอาลอง
ไหนลองเงยหน้าหน่อยสินายธนูแล้วก็นายสนิม
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เราต้องโคพะยะค่ะ
รับโทรศัพท์ก่อนจ้ะรับโทรศัพท์
ฮัลโหล เล่นลิเกอยู่เดี๋ยวค่อยโทรมา
ของคนดู
นึกว่าโทรศัพท์บ้าน
เดี๋ยวออกกฎและออกกฎดูลิเกต้องปิดเสียง
ขอโทษ
โอ้ยายเดี๋ยวรออย่าเพิ่งเล่นเราให้ยายคุยโทรศัพท์เสร็จก่อน
ไม่ที่สุดเลย
ขนุน
เขาฟังกูซะที่ไหนล่ะ
เร็วเขา วางยัง
เขินแล้วนะ
เดี๋ยวลิเกเสียงดังเดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่อง ว่าเดี๋ยวมีไม่ต้องแอบเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ต้องแอบ เห็นแล้วนะ
รถทะเบียนมม้านหนู6789นะกรุงเทพขยับรถด้วยครับ
ไปขยับรถด้วย
เขาโทรมาให้ขยับรถเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเจ้ากัน สงสัยแฟนโทรมาตามกลับบ้านแล้วมั้ง
เอ้ย โอ้มีแควน
ไปแซว
เอาล่ะ นายธนูแล้วก็นายสนิม
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
มาเข้าเฝ้าเรานี่ เดินทางมาจากแผ่นดินศรีรัตนาใช่ไหม
ใช่แล้วพะยะค่ะ
จะบอกว่าเป็นแผ่นดินเดียว กับพระคู่มั่นของเราอัศนัยเลย และหนทางเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะ ระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆเลยเดินทางมานี่คงจะเหนื่อยน่าดูเลยนะใช่ไหม
โอ้ ไม่เป็นไรพะยะค่ะพระองค์ท่าน
ก็นี่อากาศนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวพายุเข้าอีก ก็คงจะต้องตากแดดตากฝน คงจะเหนื่อยคงจะเพลียน่าดูเลยและแต่งตัวโพกหัวโพกหูอึดอัดแทนเลยเนี่ย แต่งตัวแบบนี้มานานหรือยังฮะหรือว่าเพิ่งแต่ง
ก็เพิ่งจะแต่งเมื่อกี้นะพะยะค่ะ พี่ก็อย่าเสียงดังสิ คือว่ากระหม่อมฉันแต่งมานานแล้วพะยะค่ะ
เออพูดอะไร
หม่อมฉันตื่นเต้นพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆใจเย็นๆพักให้หายเหนื่อยก่อนจะดื่มน้ำไหมเดี๋ยวเราจะได้ให้ขนุนไปตักน้ำมาให้
ไม่เป็นไรเลยพะยะค่ะพระองค์ท่านหม่อมฉันเกรงใจ
อ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปหาแฟน
ใส่ใช่จริงๆ
มึงก็ไปแซวเขาที่สุดเหมือนกันนะ
ถ้าทางแฟนจะห่วงนะดูเลย <laughs> แต่งตัวแบบนี้มานานแล้วใช่ไหม
นานแล้ว
หายเหนื่อยแล้วนะ
พะยะค่ะ
เออ แล้ว แหมพอมีปีกแล้วเหมือนคิ้วปิดเลยเนี่ย
คิวปิด คิวปิดอะไรอะ
แล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะเราอะ
ผู้หญิงเพคะ
พูดอะไรเนี่ย
อ๋อผู้ชายพะยะค่ะ
เออ
เป็นผู้ชาย
ยืนไม่ขนุนเหมือนคน นั่งห้องน้ำยังไงก็ไม่รู้ มันค้ำใช่ไหม
คำมันคำ ช่วงนี้ออกแดดบ่อย
ทำไมอ่ะ
เลยค้ำ
คนละคำกันแล้วโอ้ย
<laughs> เอาล่ะ เราไม่ถามให้มันมากความแล้ว
เลิศอ่ะ
เอาไว้ข้างล่างก็ดันขึ้น เอาไว้ข้างบนก็กดกูลงอีก
เป็นปัญหากับมึงจังเลยนะ
ยืนไปยืนไป ว่าแต่มาเข้าเฝ้าเราเนี่ย มีจุดประสงค์อะไรนายธนูกราบทูลเรามาได้เลย
ที่หม่อมฉันเดินทางมาในวันนี้หม่อมฉันนำหีบทอง ที่พระองค์ท่านเคยได้มอบให้กับองค์หญิงราณี มาคืนถวายนะพะยะค่ะ
นำหีบทอง ที่เราได้มอบให้กับราณีมาถวายคืนให้กับเรา เพราะอะไรกัน ทองหีบนี้ เราได้มอบให้กับราณีพระคู่มั่นของเราไปแล้วนี่ แต่ทำไม ถึงกลับมาถวายคืนให้กับเราอัศนัย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบอกเราได้หรือเปล่า มีเหตุผลอะไร
องค์หญิงราณี ทรงทนไม่ได้ที่จะต้องแต่งงานกับพระองค์ท่าน บัดนี้องค์หญิงราณี ทรงกลั้นใจตายแล้วพี่ค่ะ
สร้างความตกใจและเสียใจ
ราณีตายแล้ว
พระองค์จะรู้หรือไม่บุคคลที่มากราบทูลให้พระองค์ได้ทราบ เขาคือพระราชธิดานามว่าราณี
ราณี น้องราณี ถึง จุด ฟังแล้วแทบหยุด หาย ใจ โอรสกษัตริย์ อัศนัย นั้นแทบหัวใจ หยุดนิ่ง เหมือนถูกหอก ต่อหู เหมือนถูกตะปู ตอกเล็บ เหมือนนิ้วเนื้อ ถูกเข็ม เหน็บ มันแสบ อักเสบ หลายสิ่ง เมื่อทศกัณฐ์ ก่อเรื่อง ขึ้น ในเมือง ลงกา แต่เขาทำกับสีดา แต่ฉัน มาฆ่าผู้หญิง เธอเจ็บปวด ไม่ปวดชี เธอคิดหนี ไปคนละชาติ เธอยอมตาย ไม่ขยาด แน่องอาจ อย่างยิ่ง เธอเกลียดฉัน เธอกลั้นใจ เธอหนี ฉัน ไป จริงๆ ขอบใจมากนะนายธนู ที่เจ้านำทองหีบนี้มาคืนให้กับเราอัศนัย แต่ว่าเราได้มอบทองหีบนี้กับราณีพระคู่มั่นของเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะไม่ขอรับทองหีบนี้คืน เราขอมอบทองหีบนี้ให้กับเจ้า และแต่บุญวาสนา ว่าทองหีบนี้จะเป็นขององค์กษัตริย์ศรีรัตนา หรือว่าเป็นของเจ้าก็แล้วกันนะ นายธนู
ขอพระทัยพี่ค่ะ
ถ้านี่คงจะรังเกียจเรามากสินะ ถึงกับกลั้นใจตาย เพื่อหลบหนีพิธีแต่งงาน น่าเสียดายยิ่งนะ ที่ราณีมองข้ามความรักของเราไป ถึงแม้ว่าร่างกายของข้ามันจะทุพพลภาพ ง่อยเปลี้ยเสียขา แต่หัวใจของข้า มันหาได้พิการไหม ความรักของข้า มันอาจจะยังคงไม่มีค่าพอที่จะเหนี่ยวรั้งจิตใจของราณีเอาไว้ได้ ขอให้ราณีจงรับรู้เอาไว้ ถึงแม้ว่าเจ้า จะหนีตายจากข้าไปแล้ว แต่ขอให้เจ้าจงรู้เอาไว้ ว่าชีวิต และจิตใจของข้า จะเป็นของเจ้าราณีเพียงผู้เดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราทั้งสองคน ได้เกิดมาเป็นคู่กันเถอะนะ ราณี ขอบใจมากนะ
ขอพักเถิดพระเจ้าค่ะ
นายธนู
พี่ค่ะ
ที่เจ้าได้นำข่าวเรื่องนี้มากราบทูลให้เราได้รู้ หากแม้ว่าเราอัศนัย ได้รู้ข่าวเรื่องนี้ในวันแต่งงาน เราอัศนัยคงทำใจยอมรับความจริงไม่ได้แน่ๆ เจ้าอย่าเพิ่งกลับไปดินศรีรัตนาเลย ตะวันจะตกดินแล้ว จะเดินทางลำบาก พักที่โยนกสักคืนก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางก็แล้วกันนะ
ขอบพระทัยพี่ค่ะ
ที่พักของเจ้า อยู่ทางด้านนู้นนะนายธนู
ถ้าหากว่าองค์หญิงราณีได้รู้ คงจะซาบซึ้งในน้ำพระทัยไม่น้อย กระหม่อมฉันทูลลาพี่
ติดตามรับชมการ